สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา เปลี่ยนน้ำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับก็ประมาณ สองอาทิตย์แล้วนะครับก็จะทำการเช็คด้วยว่า แม่พันธุ์นะครับมีไข่หรือเปล่านะครับก็เรามาดูนะครับว่าผมจะเช็คอย่างไร อันดับแรกนะครับก็หาถ้วยพลาสติกใหญ่ๆอย่างนี้สักอันหนึ่ง นะครับเอาไว้ตรง ที่หลบของเขาก็คือท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็เอาท่อ พี วี ซี ใส่ไปในถ้วยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาให้มีน้ำสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ยกท่อ พี วี ซี มา หางเขาก็จะลอดออกมานะครับ ก็คอยดูที่ท้องเขาครับ ตอนนี้เขายังงออยู่นะครับมองไม่เห็น เราก็เอาฝาปิด เพื่อที่จะตะแคงนะครับ จะได้เห็นตอนที่เขานอน ยาวๆ นี่เป็นตัวเมียนะครับ วิธีการดูแบบนี้นะครับอันนี้ก็ยังไม่มีไข่วิธีการดูแบบนี้นะครับก็เป็นการป้องกันไม่ให้แม่ไข่สลัดไข่นะครับ ถ้าเราเอามือไปจับเขาเลย นิ้วก้อยเราไป บังคับที่หางเขาไม่ทันนะครับ เขาก็จะสลัดไข่ออกมาได้นะครับก็เป็นวิธีที่เสี่ยงไปนิดนึง อันนี้ก็เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับเมื่อไม่มีไข่นะครับ เราก็เอามาปล่อย เอามาใส่ภาชนะ ที่เรา เก็บไว้ก่อนนะครับพอเราถ่ายน้ำ เราค่อยเอาไปใส่นะครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับเราก็จับได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตัวที่มีไข่นะครับ เขาดิ้นไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ในอ่างนี้นะครับก็เป็นน้ำที่เราเอาน้ำเก่าเขาออกมานะครับ ก็มาดูตัวเมียอีกตัวหนึ่ง เขาไม่ไปอยู่ในท่อนะครับเราก็เอาถ้วยพลาสติกนะครับ ไล่เขาให้เข้าไปในถ้วยพลาสติก ครับเขาก็เข้าถ้วยพลาสติกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดู ตอนนี้ก็ยังงอหางอยู่เราก็ปิดฝา ตะแคงจะได้ดูในส่วนที่เขานอนยาวนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่มีไข่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะแยกนะครับ อันนี้มาใส่บ่อปูน ครับ ดู อันนี้ก็มาดูอีกถังหนึ่ง ก็เหมือนเดิมครับเอาตัวที่มันอยู่ในท่อออกมาก่อน ใส่ ถ้วยพลาสติกนะครับ ก็ดูนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกยังไม่มีเหมือนกันนะครับ ดูแล้วยังไม่มี เรามาเช็ค อีกบ่อนึงนะครับ อ่าตัวนี้รู้สึก จะมีนะครับ เห็นแวบๆเดี๋ยวดูตอนนอนก่อน ให้เขานอนนะครับยาวจะได้เห็นชัดๆ รู้สึก งอห่างมากเลยน่าจะมีนะครับ
มี มีมีเดี๋ยวสลัด
นี่ครับ เห็นเหลืองๆเป็นไข่แล้วนะครับก็แสดงว่า เพิ่งมีนะครับ
เอาละเดี๋ยวสลัด
ยังเป็นไข่ เหลืองๆอยู่นะครับ อ่าเห็นไหมนะครับเห็นมีเหลืองๆแล้วนะ ตัวนี้ก็ จะทำการนะครับแยกเอาไปไว้ ในบ่อ เราก็มาดูตัวต่อไปนะครับ ก็ ต้องค่อยๆนะครับ กุ้ง นะครับเข้าท่อไปแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ไม่มีครับไม่มี เรามาดูอีกตัวนะครับก็เป็นตัวสุดท้าย ลุ้นนะครับว่าจะมีหรือไม่มีนะครับ ไม่มีครับปรากฏว่ามีอยู่ตัวเดียวนะครับสามถังเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ เคยมีไปบ้างแล้วนะครับก็คงห่างไปบ้างนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ในการ นะครับดูกุ้ง ตัวเมียนะครับว่ามีท้องหรือไม่มีนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ